สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้โปรแกรมแคปหน้าจอนะครับบน Windows สิบ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ติดมากับ Windows สิบ อยู่แล้วนะครับ ใช้โปรแกรมอะไรไปดูกันเลยครับ ให้เพื่อนๆมาที่ Search Bar ตรงนี้นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า Snipping Tool นะครับ ตัวนี้นะครับ ชื่อ Tool ว่า Snipping Tool นะครับ กดขึ้นมาเลยครับ หลังจากที่กดขึ้นมาแล้วนะครับ มันก็จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนๆคลิกไปที่ New ครับ มันก็จะให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะ capture ตรงไหนนะครับ สมมุติว่าผมจะ capture ที่ตรงนี้นะครับ พอพอกดลากเมาส์แล้วก็ปล่อยเมาส์นะครับ มันก็จะจะได้ภาพที่เรา capture มานะครับ วิธีการ Copy นะครับ มาที่ตัว Edit นะครับ แล้วก็กดที่ Copy ตรงนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆจะไปวางตรงไหนก็สามารถไปวางได้เลยนะครับ เช่นผมจะเอาไปวางใน Word นะครับ ผมก็กดคลิกขวา แล้วก็วางนะครับ ภาพมันก็จะมาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ วิธีการนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะทำต่อนะครับ เราก็กด New ได้เลยนะครับ แล้วเราก็ลาก คลิกเมาส์ค้างไว้แล้วก็ลากนะครับ เนี่ยครับ สมมุติว่าผมลากเต็มจอนะครับ อย่างนี้ แล้วก็ปล่อยเมาส์นะครับ จากนั้นไปที่ Edit คลิกที่ Copy นะครับ จากนั้นไปที่ Word คลิกขวาแล้วก็วางนะครับ เป็น Paste นะฮะ เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นโปรแกรมฟรีนะครับ ที่ติดมากับ Windows สิบ เลยนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบ <coughs> ไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ก็กดติดตามไว้เลยไว้ไว้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ